สวัสดีครับ ผมนาย Nopakorn Angsopa C22 วันนี้จะมา present เกี่ยวกับท่อ PVC ครับ ท่อ PVC ย่อมาจาก Polyvinyl Chloride เป็นท่อพลาสติกที่ในปัจจุบันนิยมใช้กันมากที่สุด ใช้ทดแทนท่อเหล็กเนื่องจากมีคุณสมบัติครอบคลุมกับการใช้งานในระบบสุขาภิบาลทั่วไปและราคาไม่แพง คุณสมบัติของท่อ PVC คือวัสดุมีความเหนียวยืดหยุ่นตัวได้ดี เบาทนต่อแรงดันน้ำและการกัดกร่อนจากกรดหรือด่างได้ดี และยังมีคุณสมบัติเป็นฉนวนไฟฟ้า ไม่ลามไฟ มีผิวลื่นทำให้ของเหลวไหลผ่านได้ดี แต่ข้อเสียคือทนต่อแรงกระแทกได้น้อย และไม่ทนต่อรังสี UV ท่อ PVC แบ่งตามลักษณะการใช้งานได้ดังนี้ ท่อสีฟ้าใช้เป็นท่อประปาน้ำดื่ม ท่อสีเหลืองใช้กับงานไฟฟ้า ท่อสีขาวใช้กับงานไฟฟ้าและโทรศัพท์ ท่อสีเทาใช้เป็นท่อระบายน้ำทิ้ง หรือชลประทาน ท่อ PVC สีฟ้าเหมาะสำหรับใช้งานเป็นท่อน้ำดื่ม ท่อรับความดัน และท่อระบายน้ำ มีมาตรฐานมอก. 17 กำกับ สำหรับท่อที่ผลิตในประเทศไทยจะมีขนาดตั้งแต่ 1-2 นิ้ว จนถึง 24 นิ้ว โดยแบ่งเป็นชั้นคุณภาพไว้ 3 ระดับ โดยแบ่งตามความดันที่กำหนด ใช้สำหรับใช้งาน working pressure ที่อุณหภูมิ 27 องศาเซลเซียส คือ PVC 5 คือความดัน 0.5 เมกะพาสคาล PVC 8.5 คือความดัน 0.85 เมกะพาสคาล PVC 13.5 คือความดัน 1.35 เมกะพาสคาล ท่อ PVC สีเหลืองเหมาะสำหรับใช้งานเป็นท่อร้อยสายไฟฟ้า และท่อร้อยสายโทรศัพท์ ผลิตตามมาตรฐานมอก. 216 ระดับชั้นคุณภาพจะเรียกประเภทที่ 1 2 และ 3 ตามลำดับ โดยประเภทที่ 1 จะมีความหนามากที่สุด และประเภทที่ 3 จะมีความหนาน้อยที่สุด โดยจะเน้นในเรื่องความเป็นฉนวนไฟฟ้า เหมาะสำหรับใช้ในงานร้อยสายในที่ร่ม มีขนาดตั้งแต่ 3-8 นิ้ว จนถึง 4 นิ้ว ราคาท่อ PVC สีเหลืองประเภทที่ 1 มีราคาใกล้เคียงกับท่อ PVC สีฟ้าระดับคุณภาพ 13.5 ท่อ PVC สีขาว ท่อ PVC สีขาว UPVC ใช้สำหรับงานท่อร้อยสายไฟฟ้าและสายโทรศัพท์ เช่นเดียวกับท่อ PVC สีเหลือง แม้ขณะนี้จะยังไม่มีมาตรฐานมอก.มารับรอง แต่ท่อถูกก็ผลิตขึ้นตามมาตรฐานอื่น คือมาตรฐาน JIS มีขนาด 3-8 นิ้ว จนถึง 2 นิ้ว และมาตรฐาน BS IEC มีขนาด 3-8 นิ้ว จนถึง 1-1-2 นิ้ว ท่อ PVC สีขาวมีคุณสมบัติโดดเด่นกว่าท่อ PVC สีเหลือง ที่สามารถทนต่อรังสี UV ได้ เนื่องจากเนื้อท่อเป็นพลาสติก UPVC และสามารถดัดเย็นท่อได้มากกว่า 90 องศา โดยการดัดจะใส่แท่งมีลักษณะคล้ายสปริงลงไปในท่อ เพื่อให้เป็นแกนในการดัดท่อ ให้โค้งงอตามต้องการ อีกทั้งท่อมีสีขาว สะดวกในการทาสีทับมากกว่าสีเหลือง ท่อ PVC สีขาวจึงเป็นท่อร้อยสายที่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมและสะดวกต่อการใช้งานมากกว่า แต่ท่อสีขาวมีราคาสูงกว่าท่อสีเหลืองโดยประมาณ 25-50% ท่อ PVC สีเทา ท่อสีเทาสำหรับใช้ในงานเกษตรกรรม และงานท่อน้ำที่รับแรงดันต่ำ ท่อสีเทานั้นไม่มีมาตรฐานมอก.รับรอง และมีระดับชั้นคุณภาพเดียวคือ PVC 5A คุณภาพต่ำกว่า PVC 5 ของท่อประปาสีฟ้า ท่อชนิดนี้จะมีตราประทับเป็นสีแดงอยู่บนมีขนาดตั้งแต่ 1-4 นิ้วจนถึง 5 นิ้ว ราคาท่อ PVC สีเทาเพื่องานเกษตรกรรมระดับคุณภาพ 5A นี้ จะถูกกว่าท่อ PVC สีฟ้าระดับคุณภาพ 13.5 อยู่มากกว่าครึ่งหนึ่ง ท่อสีเทายังมีอีกชนิดหนึ่งเหมาะสำหรับใช้เป็นท่อส่งสารเคมีในโรงงานอุตสาหกรรม ท่อระบายน้ำทิ้ง ท่อในงานชลประทาน ซึ่งผลิตตามมาตรฐานมก. 999 มีขนาดและชั้นคุณภาพเหมือนกับท่อ PVC สีฟ้า ข้อดีและคุณสมบัติของท่อ PVC ท่อ PVC นั้นเหมาะสำหรับการใช้งานแบบประปามาก เพราะมีคุณสมบัติดังนี้ครับ ท่อสามารถใช้ในงานลำเลียงน้ำได้ดี เหมาะสำหรับงานประปาทุกชนิด สามารถกันไฟฟ้าและสารเคมีได้ มีความเหนียวทนทาน สามารถใช้งานในตัวอาคารได้ดี เหมาะกับการที่ต้องรับแรงดันน้ำได้ดี ติดตั้งง่ายโดยใช้แค่กาวทาท่อกับอุปกรณ์ข้อต่อเท่านั้น อายุการใช้งานยาวนานกว่า 50 ปี ทำให้ค่าบำรุงรักษาน้อย น้ำหนักเบา
เป็นไรวะ
ราคาถูกกว่าเหล็ก ข้อเสียของท่อ PVC นั้น แน่นอนว่าของทุกอย่างย่อมมีข้อดีและข้อเสีย หากข้อเสียข้างล่างไม่เหมาะกับการใช้งานที่คุณอยากได้ แนะนำให้ลองเลือกวัสดุประปาแบบอื่นแทนการใช้ท่อ PVC ท่อ PVC มีความเปราะ หากใช้งานนอกเหนือจากการประปาที่ผู้ผลิตกำหนดไว้แล้ว อาจทำให้ท่อแตกได้ ไม่เหมาะสำหรับอุณหภูมิสูง โดยเฉพาะการลำเลียงน้ำร้อน มีความทนทานต่อแสงแดดต่ำ ทำให้ไม่สามารถใช้กลางแจ้งได้โดยตรง ต้องทาสีขาวหรือฝังดิน ขนส่งลำบากเพราะมีขนาดยาว ไม่สามารถใช้รถเก๋งหรือส่งทางไปรษณีย์ได้ โดยที่ตัวเลือกของท่อ PVC ส่วนมากจะเป็นท่อเหล็ก มีความทนทานมากกว่าท่อ PPR ใช้กับน้ำร้อนได้ หรือท่อเกษตรราคาถูกกว่า ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้